โกโปร เก้า มือหนึ่ง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
สวัสดีครับพบกับช่อง Nott Family นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ GoPro Hero เก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เราเพิ่งได้มาวันนี้เองครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับ เราจะมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ถ่ายคลิปวิดีโอครับ แต่พอเวลาเราเดินเนี่ย กล้องมันก็จะสั่นมาก ตัวกันสั่นก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะจะเอาช่องตัวไหนดีเพื่อมา เอ่อแก้ปัญหานี้นะครับ ตอนแรกก็มองไว้เนี่ยที่ GoPro Hero เจ็ด นะครับ มองไว้ที่มือสองนะครับ ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท รวมอุปกรณ์แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเปล่าๆเนี่ยที่เจอล่าสุดก็ราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาท แต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือว่าเอ่อถ้าเกิดว่า GoPro Hero เจ็ด นะครับ พอเราถ่ายตัวเองเนี่ย เอ่อเราจะไม่เห็นหน้าจอครับ มันจะเป็นหน้าจอไม่เห็นตัวเองครับเวลาถ่าย เอ่อตัว GoPro Hero แปด ก็ยังไม่มี เริ่มมีตัวแรกใน GoPro Hero เก้า ครับ ที่จะมีจอแบบเซลฟี่เวลาเราถ่ายตัวเองก็จะเห็นตัวเองนะครับทำให้เราสามารถจับ compose ได้ง่ายขึ้นนะ และตอนแรกผมก็ หาในพวกเพจของมือสองนะครับ เป็นกล้องมือสองอ่ะ ก็เจออยู่ราคาประมาณเกือบ เก้าพัน เนี่ยนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ นิดๆหน่อยๆ ส่วนถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์เยอะๆก็จะประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วก็พอเปิด Facebook ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ๆก็มาเจอใน เพจหนึ่งครับ เขาเด้งขึ้นมา ก็ราคา GoPro Hero เก้า นะครับ ราคามือหนึ่ง ลดราคาอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ข้างในได้อะไรมาบ้างครับ เรามาแกะกล่องกันดูนะครับ ตัวนี้เป็น GoPro Hero เก้า นะครับ ประกันศูนย์ แกะเลยนะครับ เปิดนี้ครับ แล้วข้างในก็จะมี สายชาร์จนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเพจโค้ง เอาไว้ติดหมวกกันน็อก นี่เป็นสกรู อ่า อันนี้เป็นแบตเตอรี่ครับ แล้วก็มีขาจับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ GoPro Hero เก้า ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของใหม่นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับที่ ร้าน Power Buy ครับ ทุกสาขานะครับ แต่ก็โปรโมชั้น เอ่อไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีถึงเมื่อไหร่ ก็ลอง เช็คกับที่ร้านดูนะครับ โทรไปสอบถามก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับ เอ่อรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ